ม้วนเลยม้วนบ่ม้วนบ่ไปก่อนเนาะจ้าม่น่าขับแบบนี้เลยเนาะพี่น้องว้าเจอกันแล้วโอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะได้ปพ่ดบ่มเราเจอกันเอ้าเนาะ นล็ครับพ่อเห็นนี่แหละพี่รองเอ้ยเนาะมื่อนี้กะรยกย้อนยุกโบ้ดูว่าจังใดเนาะยกย้อนไหวโบ้ดูว่าจังใดนี่เนาะพุ่นอานนุนพ่อมน้ำแน่ชาวคิงค้ำน้ำพ่อมเนาะพ่อพี่รองเนาะพุ่นระชิดเป็สี่แยกน้ำบ่แสนเนาะกะตอนนี้เนาะพ่อพี่รองเนาะพาอานนุนเพิ่น อามาดินถ้านุ่นเพิ่นมาดินก็นเลยอนะทั้งบอร์จิตเองกับทั้งน้องมีน่านพอพไ่น้องเพิ่นก็นกนเลยถือเอาโอกาสนี้ขี่น้ำมนันุ่นน้อยเพิ่นว่าได้คุณว่ายขนาดเี่้าไหรยคุณอ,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 อยู่ที่สวรรค์นาเขตเด้อนพไฟน้องน้อยอยู่ที่สวรรค์นาเขตบรรยากาศ อยู่ที่สวรรค์นาเบศีอยู่ในประมาณนี่แหละนพพี่น,อนะน้องเนาะคุณข้างหนังก็ได้มาจูยอยากขี่ด้ยพอยท่านเสนะียงตู้น้ำแน่นพพ่น้องเนาะเสียงตู้เสียง Anh à, này năm nay nó hình dưới Hả Muộn chứ à, Hả oh. กเป็นเด็กน้อยสักมือนึ่งแน่พูดอนุ่นหน้อยก็ได้ม้วนบ้างม้วนบ่างพูดน้องพี่น้องโอ้ยคือว่าเด็กน้อยกับลินลไลน้องพี่น้องลายพอสมควรญน้องพี่น้องเนาะกับน้องมีแน่กับครั้งแรกที่ว่าได้ขี่รถแบบนี่น้องพี่น้องทีเด็ดได้ขี่รถแบบนี่น้องพี่น้องพูดพูด ว่ามวนแห้งเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวซาบินาซีค่าเมย์พี่น้องไปทางนี่เนาะมันอ่อยแบบนี้นี่เนาะพี่น้องดูดิเดี๋ยวทางเขาเนาะยูชิโน่กับมีเนาะพี่น้องพูนแม่นู้นหน่อยเพื่อนกันเลยยูชิโน่กับเปิดแบบนี้เลยเนาะพี่น้องนเนาะกันแหละ สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องชาวน่าก็ลืมสบายดีทักทายสบายดีทั้งพ่อแม่พี่น้องเพื่อนเนาะกามือนีคือมือเที่ยวเนาะพี่น้องอยู่สวรรค์เด้อพ่อแม่พี่น้องว้าไอซ์ชมวน่าก็ทับฟังเดียวเนาะพี่น้อง หนั่นคือบ่อไปบบะนี้เนาะประมาณสิบนาทีสาวพันนาะพี่น้องลองขี่เบ้างโอ้ขึ้นลุกเป็นอะไรนะลงบ่อน่นหนลงกันปึ๊บโอ้ของแพรเลยนี่เนาะพี่น้องอุ้ยสวยงามเนาะคท่าปลานี่ท่าปลานี่เด้ออโนู่นหน่อยเพิ่นเนาะพี่น้อง โดยเ้าพี่น้องตอนนี้กระซิอวยรถไปก่อนเนาะสามีน้ารับแบบนี้เลยเราพี่น้องว้าวเจอกันแล้วเอ้ยขอเป็นเด็กหน่อยก่อนโมนิขอเป็นเด็กหน่อยสัก มือหนึ่งเนาะพี่น้องเ่้าจาักสมองหนึ่งเนาะการ์กี้เริไฟฟ้าลิ้นเนาะพี่น้องโดยคุณเด็กหน่อยพูนกับป้าแซลเซลนึกวากำลังวนเลยนะกำลังเลยน้อพี่น้องพูนทางนวลหน่อยเขาก็ไปเลยเนาะโดยใช้เบอร์เนาะโดยเนาะการ์เฉพาะเด็กหน่อยพูนมักลิ้นเนาะพี่น้อง ว่ามันสนุกะนะเพรว่มันมงวนเพงะนะนเพี่นอง,องทังบัจิตคนม่ได้ขี่เลอเน,นะาะทางสามินา่าขี่ผู้เดียวขี่รถรถไฟฟ้าตกใจเสียงเพลงเลพี่นอ้องโอ้คัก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 คัเจสามิน่าไว้ีีก่อนตึ๊บ แถาพีพ่าเด้อเนาะแถาพีพ่าเพิ่นเด้อโอ้ยแม่กะมีมักเลยดอร์เลดเดอ้อนำเน่เนาะรถก็หลายแห่งเพราะว่ากลางคืนโอ้ยหา,าป้า,นานหนิกลัวลดไล่เอ้ยหาป้าหนิกว่าป้าขับรถบไ่ไล่โอ้ย ค <Es crying S 1> ุณเนาะกะนี่แหละเนาะถือว่ามาเที่ยวมือนี้เนาะกะมาลินมาลินนำอนุน้อยเพิ่นผู้อนุน้อยคุณก็เลยบ๊ายบายบ๊ายบายทางอนุน้อยเพิ่นเนาะ โดยเด็กน้องมีน่าจิกกับกองหลังสมบรรยากาศตอนกลางคืนเด้อะเดอ็กศิลน้องเนาะแฮมปลาบันนี้เรืออีกนีเนาะคนจับเวลาให้โอ้ยอีกบ่หลายเนาะต้องเผาขีดแล้วบันนี้นะเผาขับออกแล้วบันนี้หลายคนนี่เด็กไทยกันเลย เดี๋ยวล้นาเอื้อยได้ไงครับเอื้อยแห่งขับรถบาเป็นขับรถทางเดียวเนาะเหนียหน่อยโอ้ยสาวพันเนาะพันละสาวพันสิบนท <Hello. S 1> ทา,าทีเฮลโหล่างรถไฟคนกำลังถ่ายคนเนาะ ตะี่สองคนบ่ได้เนาะพี่น้องีคนเดียวได้เนาะตะขี่คนเดียวเนาะมันบ่ได้เรเยกันกันเรเพิ่งยังบ่มาเระเด้อสูดเห็นแต่มวลเสามนานีแน่นาะบรรยากาศมีมักชลดอร์เลเดอ Oh, wow. ah yeah. oh. oh luôn cool. yeah. yeah, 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 yeah. Rồi Mất Khuấy khang bà Mất Khuấy mất rồi phải Rồi nè Mẹ mịt bỏ bay Rồi không cho có mất nè Hãy cho có Ghiền Mì vui lên lắm rồi rồi bay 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 má má mà đi ô

ความีเงินเที่ยวกะมวนอยู่นะพี่น้องเมนมันมันเป็นแบบเมนอานนู้นใส่เพิ่นยังมาเนาะแต่ทอดเตนนั่งสาวพันพี่น้องเลยโดยทอดเต็นนั่งสาวพันเนาะท่าเนาะพี่น้องถ้าน้องไม่น่าเองขอตัวจบคลิปกันเด้อเนาะไปพบพอกันคลิปต่อไปนะพี่น้องเนาะท่านน้องไม่น่าขับรถชิดสบายดีสบายดีพี่น้องบ๊ายบายปึ๊บ 听清。